คุ้มต่อการซื้อมากกว่า Android หรือยังครับกับ iPadOS 26 นะครับ ใน OS นี้เนี่ยเราจะเห็นว่าคุณสามารถที่จะเปิดหลายหน้าจอได้แล้วนะครับ ซึ่ง Stage Manager เดิมทำได้ใช่ครับ แต่ในครั้งนี้เราจะอัปเกรดมากกว่าเดิมนะครับ สมมุติว่าเราต้องการลากรูปภาพใส่โน้ตเนี่ยอ่ะก็ใส่ได้แบบนี้ ของเดิมมันทำได้อยู่แล้วแหละผมรู้นะครับ แต่ว่าอาจจะมีการแบ่งหน้าจอที่แตกต่างกัน ครั้งนี้เนี่ยสามารถแบ่งได้4หน้าจอเลยครับ แล้วเต็มเต็มหน้าจอแบบนี้ด้วย บางครั้งก็ดูงงๆอยู่ในตัวของ Developer Beta นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถามว่ามันใช้งานได้ไหมเนี่ย มันก็ใช้งานได้นะ คือคุณจะปัดหลายหน้าจอพร้อมกันนะครับ ก็สามารถทำได้ในหน้าจอหน้าต่างย่อยแบบนี้นะครับ คุณสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าจะเป็น Stage Manager แบบเดิมนะครับ จะเป็น Windows Apps หรือว่าจะเป็นตัวของ Full Screen Apps นะครับ และรวมถึงนะครับยังมีตัวของไฟล์นะครับให้ใช้งานด้านบนด้วยเป็นเมนูต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Edit View นะครับ History นะครับก็สามารถใช้งานได้เทียบเคียงกับการใช้งานบน Mac OS ที่เราคุ้นเคยกันเลยนั่นเองฮะการแบ่งหน้าจอเนี่ยมันก็ยังคล้ายๆกับ Stage Manager เดิมนะครับคือโอเคมันแบ่งได้แหละแต่บางแอปก็แบ่งได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับใช้วิธีการลากจาก corner นะครับหรือว่ามุมหน้าจอลงมาแบบนี้นะฮะซึ่ง ratio ในการใช้งานเนี่ยอาจจะเป็นตัวของ Developer Beta ด้วยนะครับมันก็จะมีความปึ๊บปั๊บยืดหดแบบได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่แอปที่เป็นแอปแนวตั้งอาจจะใช้งานแนวนอนไม่ได้บ้างบางครั้งก็ว่ากันไปแต่ถ้าแอปที่เป็นแบบ native เช่น Safari นะผมว่ามันก็ดู responsive ดีนะครับกับการเปิดเว็บไซต์ต่างๆนะฮะประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้อัปเกรด iPadOS 26 ในส่วนของ Developer Beta เนี่ยผมว่าไว้ก่อนก็ได้นะบางอย่างก็มีบั๊กอยู่นะครับและการเปิดหลายหน้าจอครั้งนี้นะผมว่ามันต้องอีกนิดนึงอ่ะซึ่งการเปิดหน้าจอหลายแอปพลิเคชันย่อยอ่ะผมว่ามันทำได้จริงเว้ยแต่ว่ามันก็ยังปรับ UI อีกนิดนึงป่ะที่แบบให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้นอ่ะอย่างไรก็ดีผมว่าบนฝั่งของ Android ที่เปิดได้ 3 แอปพลิเคชันพร้อมๆกันนะครับกดจึ้งเดียวแล้วกดขยายตัวของ ratio มันค่อนข้างง่ายกว่า อันนี้คิดเห็นอย่างไรครับ คิดว่าผมอวย Android ไหมหรือว่ามันจะต้องปรับจริงๆสำหรับ iPadOS 26